ว่าเรารับจากคนที่สกรีนมาแล้วว่าเป็น positive
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกๆคนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่เป้มีแนวทางลาวพัฒนาประจำวันที่ 25 พฤศจิกายน 2567 มาฝากกับทุกคน วันนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ได้ขอให้โดน วันนี้วันจันทร์สีเหลืองเฮงๆปังๆจ้า ปรบมือต้อนรับความแบบกระชุ่มกระชวยในหัวใจ
ตัวทั่วไปใช่ไหม
ใครที่เห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปว่าวันนี้วันจันทร์คุณชอบเลขไหนกับตำลาวนะคะ กับลาวพัฒนามื้อนี้ขอให้แซ่บขอให้นัวขอให้แบบ ใส่ผงชูรสหลายก็แล้ว ใส่ปลาแดกหลายแล้วก็แล้ว ก็ยังคือยากน้ำมันอยู่ได้พี่น้องเอ้ยก็กินยากแถวะซุมื้อนี่นะ ลาวพัฒนานะวันนี้พี่เป้มีเลขลับๆนะคะ ของลาวพัฒนา ของพระอาจารย์คนโคราชนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่งแกเป็นแบบเฮ้ยเห็นแบบตัวเลขอะที่แกส่งมาให้พี่เป้แล้วก็ส่งลงไปในกลุ่มอะ ตัวเลขมันแบบ จึ้งอะทุกคน แบบ เข้ามาติดๆกันแบบ เกือบทุกงวดอะเกือบทุกงวดทุกคนจ๋า วันนี้ ท่านก็ส่งมาให้ ส่งมาตั้งแต่เมื่อวานนี่แหละพี่เป้นู่นนี่นั่นอยู่เลยยังไม่ทำคลิปนะคะ ซึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ ทุกคนค่ะตัวเลขมีเข้ามีหลุด ตั้งแต่ 00 ถึง 99 สามารถเป็นไปได้หมดทุกตัวอยู่ที่ดวงใครดวงมันหมานไผหมานมันขอให้โชคดี ขอให้เฮงขอให้ปังจ้ะสำหรับลาวพัฒนาคนโคราชนะคะ เลขลับๆที่แบบว่าเฮ้ยแบบคนที่แบบว่าเหมือนเราอะ เหมือนไม่เคยรู้จักเหมือนไม่เคยเห็นผ่านสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่แหละตัวเลขที่แบบเฮ้ยน่าจะมาน่าจะได้น่าจะโดนขอให้ทุกคนเฮงขอให้ทุกคนปังชุดเน้นเน้นหนักหนักทั้ง3ตัวและ2ตัวนะคะทุกคนคะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด3และ8สายวิ่งสายรูด3และ8นะคะ ตามนี้นะคะทุกคนค่ะ2 9 3 5 9 8 5 8 6 6 8 4 4 8 5 และ2 8 3 อันนี้คือชุด3ตัว อันนี้คือชุด3ตัวนะคะทุกคนค่ะ และชุด2ตัวก็จะเป็นวิ่ง3และ8วิ่ง3และ8นะคะ ถ้า3มา3 4 3 5 3 6 3 8 3 9 8 3 8 4 8 5 8 6 และ8 9 3 4 3 5 3 6 3 8 3 9 8 3 8 4 8 5 8 6 และ 8 9 ก็กราบขอบพระคุณเจ้าของข้อมูลกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะคะ ที่ เมตตาแบ่งปันตัวเลขสวยๆให้กับแบบ หมู่เฮาเจ้าข่อยนะคะ ตัวเลขมีเยอะแยะมากมายชอบคนไหน หรือว่าโดนตาโดนใจตัวไหน ก็ขอให้โชคดีนะคะ ทุกคนค่ะตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะอยู่ที่ดวงใครดวงมัน อย่าลืมนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งพี่เป้ก็จะอัพคลิปวันนี้คือทั้งวันแหละเพราะว่า ข่อยว่าง <laughs> ถ้าพี่เป้บอกว่างก็หายไปหลายวันเลย แต่ถ้าพี่เป้ว่างมือหนึ่งมือหนึ่งก็จะมาไหวจะคลิป ขอให้อยู่เป็นหมู่กันนะพี่น้องเนาะไปเลยเด้อเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ